ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่แอนจะมา test นะคะ ตัวนี้เป็น DD น้ำแตกนะคะ เป็นของ SWP Thailand นะคะ ตัวนี้เป็น Body Lotion นะคะ SPF 50 PA บวกบวกตัวนี้จะเป็นสีมิ้นท์เนาะ แพ็กเกจใหม่นะคะ สีมิ้นท์จะเป็นสีหลอดสีขาวนะคะ แต่ตัวนี้เป็นแพ็กเกจเก่านะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีเขียวตามนี้เลยนะคะ มาดูกันนะคะ ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็น DD ครีมน้ำแตกค่ะ ชัดเจนไหมคะว่าเห็นน้ำแตกออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็น DD ครีมน้ำแตกจาก SWP Thailand นะคะ ปรับผิวขาวให้กระจ่างใสภายใน 3 นาทีนะคะ ผิวไม่ขาวไม่กระจ่างใสนะคะ ยินดีคืนเงินนะคะ ซื้อไป 390 คืน 10 เท่า100 เท่าเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ชัดเจนค่ะนะคะ ในเรื่องความขาวกระจ่างใสนะคะ ใครอยากโกงผิวนะคะก็นะคะใช้ตัว สีมิ้นท์ได้เลยนะคะ น้องคนที่เป็นลูกค้านะคะ ที่กำลัง test อยู่จากผิวขาวนะคะ ฉะนั้นนะคะใช้สีมิ้นท์ได้นะคะ หรือจะใช้2สีเพิ่มความกระจ่างใสก็ได้นะคะอ่ะเทียบดูนะคะเวลาเทียบอย่างนี้เลยค่ะอ่ะเทียบ
อย่างนี้ค่ะ
ใช่ โอเค นะคะ ชัดเจนนะคะ ตัวนี้เป็น SWP Thailand นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีพีชนะคะ มี2สีให้เลือกระหว่างสีมิ้นท์แล้วก็สีพีชนะคะ สีมิ้นท์สำหรับผิวขาวนะคะ แล้วก็สีพีชสำหรับผิว2สีนะคะ สนใจก็ทักแชท add ไลน์พี่แนนมาได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ